ก็เอาตามที่เห็นแหละครับผม พอพอ มานะ นี่พี่น้องครับผมเอิดโอ้ย เอา งับครับผม
นี่ครับ
มันจะโงกโอ้ย
นี่โลกขาวเด้
โอ้ย
เอา
เอากระตามมา
เอา
เอาเทียบเป็นเมียนเวทบาทนี่
อุ้ย เคลียร์ไปเรื่องพ่อแบบนี้
สวัสดีครับผมเจนสารมันเกิดคนปัวครับผม
สวัสดีครับผมท่านสมบูรณ์อีสานบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
เนี่ยพี่น้องครับผมกะ พ่อสมบูรณ์ไปหมุนป่ามาแต่ไส
เฮ้ยกลับมาแต่พุ่นแล้วน้ำขางหวยขางห้องพุ่น
เอ้าขาก็ยังไม่ได้ปาดปาดขาด้วยผม
บ่ได้ปาดได้พี่น้องเอ้ยนี่เอามาปาดให้พี่น้องเบิ่งนะ
เออคือเฒ่าแท้นี่คือ <laughs> เออเป็นเสื้อนี่
บ่ เสื้อก็ได้พุ่น
ยาย
แต่ว่าหลังมันคืออันนี้ซื่อๆเด้
ฮะดังก็ช่วงเงินเป็นเฮ็ด
นี่คือขึ้นล่านี่แต่ว่ามุมๆอยู่นี่พี่น้องนี่
อืมอืมครับผม
เฮ็ดนุ่มเดี๋ยวนี้ มันสีนี่ซื่อๆเฮ็ดเผิงเข้า
นี่เป็นเขาอันนี้
เฮ็ดเผิงเข้า
สีมันอยู่ใกล้น้ำบ่
อืม
หมูบ่มีอ่ะอาจจะมีหมูนะ
ขายาวๆนี่
โอ้ของ ของเฒ่าเดียวดู เฒ่าแล้วอันนี้
ทิ่มบ่
โอ
เฮ็ดเสื้อ้บ่
เสียแล้ว
เสื้อคักซะเด้ล่ะ บ่แล้วเอาไปเฮ็ดเสื้ออยู่ไร่พู้น
โอ้
ต้นยางพู้นนะ ปลายางปลูกปลายางไว้เด้อยู่ไร่พู้นเด้
ว่า ถ้าเอาปลายปีเอา ปลายปีมันจั่งแบบเกิดหลายนะ ช่วงนี้มันอึดเนี่ยเอาไปกินซะก่อน
อันนี้พอได้อยู่เนาะ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ครับผมไม่ใช่ละเห็นแวบๆบางอย่างนี่ อ่าเพิ่มบุญ เดี๋ยวมามันปรับเลยได้
นี่นี่เห็นอยู่
อืมอืม อ่า
เว็บเว็บมันนายร้อยใหญ่เห็นบ่ <laughs> นู้สองอันบ่
อืมต้อง
เอ้า ศูนย์ได้บ่ขึ้นทางนั้นนั่นค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวดู
เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งดู
ไปหาตรงนี้ดอกงามๆครับผมดอกจุ่มๆเอ๊ะ
อ๋อเป็นเป็นจุ่มเด้ นี่ เห็นนงยงกำลังสิออกอันนี้
พูดนะพูดนะอู้แม่นอีหลีพูดนะอืม
กำลังสิออกกันเด้ นงยงกำลังสิออก ใช่ใช่อีก
บอกว่ามันน้อยอยู่
น้อยอยู่บ่
อืมเอาเอาจงไว้ จงไว้ครับผม จงไว้มือหน้ามือใหม่พูดละค่อยมาเอา หาต่อไปอีกครับผม เกิดอยู่ริมน้ำไม่ได้หรอโอ้ย
อืม เฮ็ดอีหยังเอ่ยเฮ็ดถึงหยัง
โอ้ ไม่ถึง
เพิ่งหยังเพิ่ง
เอาเอา
เพิ่งน้อยอันนี้ นี่
เฒ่าแล้วบ่
บ่บ่ให้เขา
ยายมันเฒ่าเลยพี่น้องผมเนี่ย <laughs> โอ้ลมแห้งเนาะเพิ่นเนาะ
ลมหนาวหนาวพร้อมได้มื้อเห็นเป็นขึ้นเป็นหนาวหนาวเนาะ
อืม ฮะ เป็นหนาวๆเป็นคือจั่งฝนสิตกนี่
ฮ้อนแล้วผัดมาหนาวพี่น้อง
คนนี่ย้านไข้แตกอยู่ดอก อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเฮ้เฮ็ดก็ ถ้าฝนบ่เฮ็ดนี่ ดอกน้อยๆน้อยๆไป ด้านถ่าฝนเห็ด นี่ อิหยัง น้ำคอ
น้ำคอ
สองดอกนี่
ฮะ
สองดอก
คนบ่อยากเห็น
สามบ่ได้ฮะ
อ๋อ
นี่
โอ้นี่น้อยฮะ
จุ่มมันน้อย
อืม
สีมันคือใบไม้เนาะ
อืมเอ้ยปกอยู่นี่นี่บ่เห็นนะบ่อีดี
บ่แล้ว
ถ้าบ่เห็นดอกนึงนะคือบ่เห็นเด้ใบไม้มันปกอยู่พี่น้อง
อืม บ่เห็นง่ายๆเด้ตาบ่ดีดิ เรื่องคนนั้นได้กระตาเป่าเมื่อเนาะผมเนาะ เพราะตาบ่ดีปานใด <laughs> ตาแบบว่าบ่บ่แม่นว่าบ่ดีดอกครับมัน เห็นเบิดเนาะผมเนาะแต่ว่าหันมันอัน บ่รู้จักแบบว่าสีเห็ดสีหยังซี้นะ แบบหาบ่เห็นนะ เขาเจ้าเอิ้นตาบ่ดีครับผม <laughs> ตาหากินบ่เป็น ฮะ มีบ่
อืม
นี่
ดอกนึงนี่
ดอกหนึ่งบ่
อืมดอกนึง
โอ้นี่ดอกหนึ่ง
ดอกนึงนี่โอ้คือดอกนึงเหยียบนี่
สองพุ่น
เออ
จุ่มๆมันนี่
นี่นี่คือใบไม้เด้นี่
อืมคือใบไม้สีมันก็ดี อืมคือใบไม้แจ๊กแยกบวกเลยนี่
เอออันเดียวกันแล้วกับใบไม้
นี่ครับผมใบไม้
มันกับใบไม้เนาะมันทรงเสื้อใบไม้เนาะเปลี่ยน
สีกันเอ้า
นี่อันหนึ่ง เย็น
โอ้ยหมุน
โอ้โห เชี่ยไปนี่
รู้ จากว่าไง
ว่ามันมันสิบ่ออกเนาะ นี่ ไป มามือนี่กันหลายคนด้วยมือนี่ เออนี่หมูนึงเลยนี่
ระโงกหมูหนึง หมูไงเลย
โอ้หมูนึงเลยเด้
นี่นะครับผม ดอกบาน
นี่กระดอกบานบานนี่โอ๊ยขาดจะบาน
ของบานครับผม
ขาดไปแล้วดอกฟ้าไว้นี่นะอัน
เออมันอัน มันอัน
มันดิน
ดินขี้ดิน ดอกบาน
แต่ว่ามือนี้หันเฝ้าได้พี่ดอกในมือนี้หัน
มือนี้เฝ้าคนมาหลายครับผมแย่งกันนะมือนี้
มากัน
ทายเร็วๆยังไงครับผม อ๋อ เนี่ยพอได้พี่น้องผม
ไปไป
ไปนี่ไปนี่ไปนี่ แย่งกันครับผม ไอ้พระเนี่ยครับผมอืดพูดนะ
จับไปถ่ายอะไรเด้
จับไม่ได้แล้วจองแล้ว
เออมันเฝ้า
นี่ครับผม
ดอกก็บ่จากสมบูรณ์ไปได้เนาะ
เออ
มันเป็น
แห้งๆนะครับผม มันเป็นออกยุโคกเนาะเฮามาหายุโคกมาซองเบิ่งซื่อครับผม มันก็บ่อยากปานใด ก็เอาตามที่เห็นแหละครับผม พอพอ ไปนะ นี่ครับผมอืดโอ้ย เอา งับครับผม ละโงกโอ้ย
โงกขาวเด้
ของแท้แล้วพี่น้องผมมือ ได้ของขาวบาทนี่ ยังเยอะอยู่นี่
เออ
เฮ้ยเอา
เอา
โอ้ เอาตามมา เชียร์เป็นเงี้ยเวทบาทนี่
อุ้ย เชียร์ไปเลี้ยงพ่อแบบนี้
นี่ครับผม
ฟ้าฟ้าจะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ฟ้าไปได้ก็ได้หรอวะ
ข้าวเนี่ยอยู่ดิ
แม่นบ่
เออ เอาเชียร์ไปอีกด้วยเชียร์ถาด้วย
นี่ครับผม
นี่ ว่ามาถึงบ้านถึงบ้านที่นี่ นี่มาเชียร์มา
สร้างว่าแท้พี่น้องครับผม
เนาะเกือบเหยียบบน ไข่มันด้วย นี่
อืมเป็นสายเงาเลย
ไข่
มัน มันไม่เคยเกิด ไม่เคยเกิด นี่ครับผม
อืมอืม อืม
เคลียร์ไป นี่ครับผม เคลียร์ไปบริเวณกว้างๆเลย เคลียร์ไปมันจะพ่อรถไง
โอ้ขาหางไม้บ่หัดบ่ขึ้น
ทรงลุกลี้ลุกลนเนาะผมเนาะ
เฮ้ย
ย่าน ย่านคนมา
เฝ้าเฝ้ามากันหลายคนมือ
มา มานำกันนะมาพอกกลางทางมาคือดอกพี่น้องผม
ค่าได้แล้วจะแบ่ง
ถ้าหนึ่ง เป็นพันถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม เพราะนั้นก็จะเอาก้อน เจ้าแถวนี้ก็มีเนาะ นี่ครับผมมีแต่ของขาวเลย
บ่มีไข่บ่หึ
ของเหลืองบ่ มีหมู่หนึ่งบานเบิด อ้อคันฝนตกลงมาอีกนี่เกิดอีกอีกเด้อนี่
โอ้ยเกิดเกิดเลยเนาะ
สมบูรณ์เลยบาดนี่
<coughs>
พวกกัน กำลังปลอบไปแล่อยู่น้ำดินซื่นกับหม่องแน่นอน
หน่วยใหญ่นะคือเฮาหดหัวน้ำนี่ล่ะ
เออ
ผักนี่แหละ ตื่นเลย
แล้วก็แดดเนาะตกแล้วก็แดดบาดนี้วู้
เอ้ย เป็นแดดเป็นแดดพี่น้องเอ้ย
ทั้งได้น้ำทั้งได้แสงอาทิตย์ ถ้าจะเก้าฝนตกขึ้นแล้วแดดนี่อุ้ย ดอกเปลือเปเรอยู่ครับผม เอาเอา โซนที่มันเคยออกมันยังแห้งอยู่เนาะ อิหยังโอ้ใหญ่แท้ มันซาด เฮ็ดถึงดาวกระจายเนี่ย
อืม
<laughs> เอา ดอกจูมมันนี่ อืมเบิ่งซ่านดอกใหญ่ครับครับผม มันอยู่ในดงเนาะ
เอออยู่ในดงในออกดงดงตีนดงจักหน่อย
ก็ถือว่าดงอยู่
อืม
สำหรับเห็ดเผิ้งสาดเนาะ
เฮ้ย เห็นนะพี่น้องเลยเห็นนะ
คันสำหรับเห็ดอันละโงกหันมันโคกเนาะมันรู้บ่
เอาน้ำโคกอยู่นี่
อื้อหือดอกใหญ่ครับ
ไปหาไปน้ำดงเลยนี่
หือ
ดงอันนี้
โอ้ หกแท้ นี่ครับผม อืม
นี่เอาลงไปไหน
หืม
มือสิเด้
ไป
เห็นไหมครับ
บานดอกหนึ่ง
บ่ได้เคลียร์บ่
บ่ เกิดดอกเดียว นี่ครับผมไปได้โทรมานอนบัดนี่ เอ้านี่อันนี้เห็ดเผิ้งข้ามครับผม
อืมตรงข้าม อยู่ซึ่งกับใบไม้เลยนี่
เผิ้งข้ามเอ้าครับผม ยายมองมีปะ ได้ดอกเดียว
คือบ่เคลียร์
เอาเมื่อกี้คือเห็นสองดอก เอาเอาครับผมพูดละถ้าติดตามเอา มันกำลังสิออกไปครับผมงงเคลียร์ยังบ่ได้เลย
อืม บ่ได้เด้อคันเอาพ่อหนึ่งเคลียร์ต้องเคลียร์เด้
นี่ครับผม
อืม
นี่
อืม
เพิ่นเอาแล้วเพิ่นว่าโอ้ยเอาโลดเอาโลดบ่เคลียร์ดอกว่าซั่น
<laughs> คนบ้านนอกซอกเบิ่งฮะ
นี่ครับผมมามานำกันนะครับผมก็ผู้ใดอันนั้นก็เข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นแหน่ครับผม เอาติดตามเพิ่นแหน่คนบ้านนอกซอกเบิ่งเนาะครับผม
คนนอกซอกเบิ่ง
ครับผมหาเฮ็ดคือกันนี่ล่ะ
ให้นำกันมื้อนี้ครับ
อืมเอาโอ้ยเป็นเงา
เอ้ยดอกไงอันนี้ม่วนแม่นบ่นี่
แม่นหั่นแหละ
ไข่บ่นี่
ใครหั่นแหละ
อ้าว
อ้าวผู้ใดโทรมาอีกธุรกิจพี่น้องครับผม <laughs> เอาครับผม เป็น ผู้คนนำนำไปอันไถสวนก็ มาแล้วครับผม
โอ้ยดอกนี้
ไปขนาดขนาดนี่นะ ดอกหนึ่งของนี่ดอกบานดอกหนึ่งขนาด
โอ้โห
เออ มันบานโพดบ่เฒ่าแล้วเด้ฮะ เอาไว้เป็นเสื้อบ่เรื่องนี้ฮะ
เหี่ยวล่ะ
เหี่ยวเหรอ
อืม
มันเกิดแต่โดน เอาบ่ได้เข้ามาเนาะเมื่อวานนี้
เอาอยู่บ่
บ่แล้วเอาไว้ละเออเฒ่าแล้วถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ไปไปนี่บ่
ยำๆโหมัน
โอ้เฒ่าอีกมันเหี่ยวเหี่ยวแดด
ยำๆจังหน่อย
หึ อันเป็นเสื้อบ่
เออ
เป็นเสื้อบ่
แม่น กระจายเชื้อจังหน่อยนะให้มันออกอันนั้น
อืมเอา เอาเอาเอา
นี่ครับผม แต่ก็มันออกเห็น
ออกเลย
มันยังฮอดยามคือว่าแล้วเนาะ
อืม
เนี่ยพี่น้องผมอือหือให้เบิ่งเขา เนี่ยครับผมอืม เนี่ย อันตาตีนนี่นี่ ตีนนะ
โอ้เห็ดผึ่งบ่นี่ฮะ
ให้เพิ่งเขาเลย
โอ้พอเห็ดผึ่งเข้าอีกละ ป้าเห็ดผึ่งเข้าจะป้าแถวนี้
เออ
อือหือดอกงามเนาะ
ดอกงามมีเพิ่งเขาแซ่บพร้อมนะ
อืมมันหวานพี่น้องเอ้ย
แกงแซ่บ
หลังมันปัดขี้ไล่เนาะ
อืม
หลังมุมมุม
ฝุ่นยังให้ฝุ่น
อ๋อ ฮะ
ให้ฝุ่นอันอันนี้ได้ ให้ฝุ่น ให้ฝุ่นยังก็ อืม
มันข้ามบ่
อืมข้ามนี่
เขายังขนาดนี้หน่อยเลย
อืม ใช่ก็รู้กัน
เป็นจีมันหรือมันอย่างไร
บ่ให้ผึ่งน้อยอันให้ผึ่งอัน
พันน้อย
อันน้อย ข้าม
อืม
นี่เป็นเขาแล้ว
อืมของเขาก็มีบุกกันนี่
นั่นบ่
แม่นเลย
หึ เฒ่าแล้วจ้ะ โอ้ยเฒ่าแล้ว สงคราม
ข้ามเลย
ถ้าน้องหาแบบนี้ก็พอได้อยู่เลย
ก็ได้แล้ว
ครับผม มันสองดอกบ่
อืมสองดอก เนาะสามดอกตัวนี้
หืม
นี่ดอกหนึ่ง
มีหลายตัวนี้
อืมคามออกสีดำๆคามเนาะ
ดำๆ อืม
ไปซูนแดง
บ่พอพอเข้าบ่ายนะมันจะออกเป็นคำๆไป
อืม ซูนมือถือ
มันเกิดเป็นหมู่เนี่ยเห็ดนี่ เพิ่งยังไม่มึง เพิ่งยัง
โอ้โห
ใส่นี่
มันสม
โอ้ยเพิ่งส้ม
สมบ่ฮึ
นี่เพิ่งส้ม
บ่แม่นนะ
แม่นเป็นมึงเมือกเลย
มันบ่เมือกเด้
คำขามันใช่ไหม
เป็นคือบ่เมือกมือนี่
มัน มันเถ่านะถ้ามันนุ่มมันจะเมือก
มันบ่เฒ่านะ
เนี่ย
นี่
โอ้ยเพิ่งส้มมันละ เบิ่งสีดอกก็ฮู้ ขามันเป็นเปียกๆแปลกโม่เด้
เออเออแม่นอยู่เป็นเปียกๆนะตัวนี้ มันมืนเป็นมันมืนนะ
เออ
เขาแน่ตัวนี้
ไป เนี่ยพี่น้องผมอืมเฮ้ยเพิ่งเขากำ เฮ้ยเพิ่งเขากำ
ได้ละ
อย่าให้เพิ่งสมเนี่ย นำทางไง
โอ้
ออกนำทางนี่บอกไกล ให้กินนำทางเนี่ยพี่น้องครับผม
โอ้
เพิ่งเขากำเนาะ
แข็งเนาะ
อืมแข็งเลยเพิ่งเขากำ
เป็นที่จะให้เพิ่งสมตัวนี้ ดังออกกี่อยู่เนาะ
พุ่นเห็นเห็นยุ่งๆนะ
ใช่
เฮ้ย
โอ้ โอ้ แม่นหมดเลยนี่
เบิ่งสม
อืม
แกงใส่หมูมันก็พอดีเลย
อืมไม่ได้ใส่
อำลำเลยครับมึง
ไม่ได้ใส่ผักติ้วบ่
เอาไปเลยคนตัว
เนี่ย
เข้าไปนั่นนี่
อืม ไป
น้อย เดี๋ยวไปแม่นเบิดบนนี้ดอกน้อยๆโอ้ยังเป็นจีอยู่
อืมยังไงมันไหลอยู่นี่ นี่นะนี่นะนี่นะ
น้อยๆเนาะ
นี่นะ
ดอกน้อยๆนะ
อืม
เอาหมุนเข้าไปเอา แม่นเฮ็ดเพิ่งยุ่งๆบ่ว่ามันแม่นแหละ
แม่น แม่นแม่น
ยังจุ่มอยู่ฮะ
แม่นอยู่บ่ฮึ
ได้มั้ยแม่นแม่น เอาเออแม่นแม่น แม่นอยู่ อ่ะ มันยังจูมอยู่ตัวนี้
เออ งานจ้ะ
เป็น
บ่เห็ดผึ่งขายาวซื้อบ่
บ่
มันเห็ดผึ่งนกยุงอยู่บ่
ให้เป็นขายาวซิบ่ซั่น
อืมไป
ไปครับผม คนเอาเบิดแล้วทางห้อง มันก็จะนี่แหละไว้ให้เรา
นั่น
มองหมุนนะ
อืม
มองเขาได้หมุน
เดี๋ยวไม่ปกอยู่นี่ เป็นมันแห้งเนาะ
เดี๋ยวเราได้ พอจะอยากได้กินอยู่ครับผม มามื้อนี้ก็บ่ขาดแรงขาดง่ายนะพ่อสมบูรณ์เนาะ
อืมเขาได้กินอยู่ดอก
ได้กินอยู่ดอกคันได้มาหานะแต่ว่าคันว่าสิเรื่องเรื่องขายนี่คือสิบ่ได้ คือสิบ่ได้ขายเนาะพ่อสมบูรณ์เนาะ ขายบ่ได้จั่งใด
เออมัน
มันได้หน่อยแล้วแบ่งกันไปกินก็เบิดแล้วนะ
อืม
มันยังออกยังบ่คักนะครับผม อันถึกช่วงมันออกคักๆโอ
หาลางคน้ก็ ว่าหามาขายให้ได้เด้อเขาว่า มันก็บ่ได้หลายพี่น้อง
บ่มีเฮ็ดพอสิได้ขายพอปานใดเนาะพ่อสมบูรณ์เนาะ
เออไปแล้วก็
พอได้กินนะ
ปันพี่ปันน้อง
แกงส้มกันครับผม
แพง
ไป
โอ้มีอยู่นี่เอา
หึ มีบ่ เออ หมุนไปบ่ได้นะ
โอ้นี่ดิ มีอยู่มีอยู่
มีฮะ แม่นบ่
ขายาวกว่านี้
หมุนไปยัง อ้าวคนบ้านนอกซอกเบิ่งซื่อจ้ะ บ่ได้มา บ่เห็นเห็ดบ่ นี่มันคือใบตองเนาะ
อืม
ได้ขายาว
ขายาวเห็นดิ นั่นน่ะ
โอ้เฒ่าแล้วบ่เนี่ย
อือฮะ
นี่ครับผมเห็ดเผิ้งโอ้มีแต่เห็ดแนวเดียวเลยเนาะ
อืม
ของส้มนะครับผมแต่ว่าส้มก็บ่ส้มปานใดเนาะ
เอิ้นผสมซื่อๆ
เฮ็ดส้มปานใด
ที่จริงนั้นบ่สมปานใดดอก
บ่ก็เออก็พอส้มพออำลำนี่ล่ะ
เด้
มันเฒ่าแล้ว
บ่เหยียบบ่เหยียบเด้
เอ้า เฒ่าแล้วโอ้ย
มันนี่
เดี๋ยวเฒ่าเกือบเฒ่าตัวนี้ โอ้ยเฒ่าแล้วพ่อ
อืมอันนี้ก็หออันนี้พอได้อยู่
เอาไว้ซะนี่ ขายาวฮะเบิ่งดูฮะเฒ่า
ขายาวนี่เด้
โอ้ยอยู่พุ่นดอกนึงอยู่พุ่น
เฮ้ย
พุ่น
อืมขายาวเห็นบ่
นุ่มๆเออเฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว
อันอันนี้พอแล้วนี่
ขายาวๆนี่ อันนี้ก็โอ้ย เฒ่าแล้วนี่โอ้ยลาแล้วพ่อ
พอละ
ลาแล้วดิ มันเป็นแห้งๆไหม บ่เป็นตาแซ่บนะ มันบ่เป็นตาแซ่บเดี๋ยวเอาเคลียร์เบิ่งดู
เอา
<laughs> ละโงกมันลงรถลงโดดออกจั่งใดนี่ ว่ามันอยู่ข้างในผมก็มีบ่
กกบากได้นี่
อืม
มันงอกเหลืองงอกแดง
ละโงกเหลือง
มีดอกเดียวนี่บ่เดี๋ยวนี้
อืม แต่เก่ามันนั่น แต่เก่าเห็ดละโงกขาวได้ออก ละโงกเหลืองออกสิ ออกนำทางอีกบาดนี้ หืม เดี๋ยวไปพี่
โอ้ยเป็นบาทมันบ่ออกเลย
ย่างกายอยู่ นี่พี่น้องครับผมพ่อของขาวแล้วดำดำไปนี่พี่ไทยดำเลยพี่น้องครับผม
แต่ว่าแดงพอได้ดอกหนึงบ่
ฮะ
แล้วเขาแดง
มันแม่นอยู่บ่แม่นเห็ดละโงกอยู่บ่ท่านี่
โอ้ยก็แม่นแหละเนาะ
เบิดเมืองเท่านั้น
เออ
ไหนมันมีขายอยู่บ่
แม่น
มีถุงเท้าอยู่บ่
แม่นแม่นแม่น
บ่มีอยู่ เอ้า
ว่าเพิ่นเขาเป็นคนกัด นิโก้หั่นนะ
บ่แม่นดอกเอ้า
เอ้ยอีหลีดำๆนี่นิโก้หั่นนะ บางคน
บ่ได้ตลกหลายบ่แม่นดอก
เฮ้ยมันมีอันนั้นก็เห็ดละโงกขาวอันก็เห็ดละโงกเหลืองเนาะฝรั่งเนาะ
มันแม่นอยู่บ่ล่ะพ่อ
แม่น
ฮะ
แม่นอันนี้เห็ดละโงกดง
เดี๋ยวดมมึงดู
เพิ่น
ดูนี่ละโงก
เพิ่นเนี่ยมันสิแซ่บกว่าฮอดขาวฮอด ฮอดเหลืองเลยนี่
แม่นเหรอ
อืมแม่น แม่นแม่น
อืมแม่นอยู่
มันจะแซ่บกว่าเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวอยู่เด่นหอมพี่น้องนี่ เห็ดละโงกนี่โก
ตีนมันคือบ่คืออันตีนไอ้ละโงกเหลืองอันนั้นก็เดียวอืมไอ้ละโงก
คือกันหั่นดิ
บ่
นี่
บ่มันสิเป็นปอกเลยนะอันนี้ ต้องจิ้มมึงดูตัวนะ
นี่สั่น
โอ้มันมีปอกมันอยู่
นี่
แต่มันดอกใหญ่กว่าเห็ดละงากเออเห็ด
เออเห็ด
เห็ดอัน
เห็ดละโงก
เห็ดขี้กระเดือนนะ
อืมเห็ดละโงกดงเออ
ไม่ สร้างว่าแท้
มีทุกอย่างเด้
เห็นบ่มง ไม่ เอาสร้างว่าแท้ นั่น <laughs> หืม เฮ้ย โอ้เฮ็ดเฮ็ดข้าวกำ
เพิ่งเขากำมันนะ
นี่พี่พี่พี่ดอกนึงนี่พี่
โอ้เกือบเหยียบแม่นเบิดได้หั่นนี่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 นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่ครับผม โอ้หาไปเรื่อยเลย
นั่นน่ะ เขากำเพิ่งเขากำ
เพราะว่าย่างไปเบิ่งดูคันบ่เห็นเห็ดละโงก บ่ออกบ่ซั่น
เขากำนี่
นี่ครับผมเบิ่งเห็ดอันละโงกดำแล้ว
เออ
อันนี้ก็บ่แม่นได้นี่ว่ามันเห็ดละโงกมันบ่แม่นได้นี่ครับผมนี่
บ่แม่นเด้เห็นหลังแตกๆนี่
นี่คือกันเลยกับเห็ดละโงกนี่ นี่ครับผม
โอ้มันมันจะบ่ติดมีดบ่นี่
เบื่อเด้เบื่อเด้
โอ้เห็ดเห็ดแบบนี้นี่
เออกินได้อยู่อันนี้เห็ดอันนี้
ฮะ
มันกินได้อยู่แต่ว่าหั่นคนบ่ค่อยนิยมกิน
เห็ดอันนี้
เออ
แม่นบ่
อีแม่เว้าอยู่
พุ่นน่ะ
ยายจักเว้าอยู่ แต่ว่ามันเป็นตาแซ่บได้ล่ะเห็ดน่ะ
อืม อืม
แต่ว่าบ่บ่บ่ย้านมันเบื่อว่ะ
ตะย่านเนาะ ตะย่านเนาะ
เออตาย้านโพด
พุ่นน่ะนี่เงาใหญ่ๆแหม
มันเป็น มันเป็นตุ่มแหมนี่เป็นตุ่ม
อืม พี่น้องว่าเห็ดหยังนี่เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่ อัน
ว่ามัน ยายจักว่ากินได้อยู่นะ
โอ้แม่นบ่หึ
ไปไป
กล้ากินได้บ่แบบนี้
ไปบ่กล้ากิน บ่แล้วบ่เอาแล้วบ่เอานำไผ
ไปมันจะบ่อยู่ซื่อมือบ่นี่
ฮะ
บ่ายมือบ่ายน่ะ
บ่เอานำไผละ เป็นตุ่มเป็นตาย้านไปเลย
มาใส่อันนี้นี่
ฮะ
งกดงบ่นี่
เอ๊ะ
นี่
โอ้ย โอ้ไปอีกแล้ว เฮ้ย
นี่ระโงกดงนี่นี่เนาะ
เออแม่นแม่นแม่นนะ
ระโงกดงแบบบานนะ
แบบบานนะ เอาอยู่บ่มันเฒ่าแล้วนะฮะ
ฮะ
มันเป็นเสื้อแล้ว
โอ้ยบ่ทันได้เข้าเด้
ฮะ
บ่ทันได้เฒ่า
แม่นบ่
หั่นน่ะ หันแข็งแข็งอยู่
โอ้
เอาแล้วเนาะ
มันแห้งมันแห้งนะ
เพราะว่าได้หมูมันอยู่
แม่นแม่น
มีดอกอ้อๆอยู่นี่
ดอกนมมันมีบ่สั่น
ต้นหยัง
อืมเป็นไง เนี่ยครับผม ได้ของดำเพิ่มเพิ่มเติมครับผม
เออ
สามดอก
ยังดอกแดงๆอ่ะ
ยังให้เป็นเงินเออไว้
เห็ดกอเห็ดกอ
<laughs> เห็ดกอ นี่ครับผมกับได้พ่อใหญ่ๆได้กินเต็มกับตาจักโลครับผม
โอ้ย ประมาณสามสี่โลนี่ละ
สามสี่โลอีกแล้ว
เออมันนี่ละนี่
โอ้คือเก่าเลยพี่น้องครับผม แต่พ่อใหญ่ๆได้กินแหละเอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ ผู้ใดมากก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งจริงๆให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดคือเก่าครับผม
ครับ
ก็ถ้าติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม
ครับผม
ต้มน้ำผมไป งานก่อน